สวัสดีครับผม จากช่องสวัสดีผม ดิ่งสายซิ่งนะครับ วันนี้พามาเดินตลาดกัน ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ
ขอให้มาอย่างเดียวอย่างพี่ว่านะบางทีเราก็ไม่เหลือนะมา
เดี๋ยวพาชมอะไรไปหลายๆอย่าง ตลาดนี้ตรงตลาดตรงนี้ตลาดปากน้ำ ระยอง นะครับ อาจจะช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วง โควิดอะไรก็ฝากป้องกันตนเองด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าตลาด ก่อนที่จะเข้าตลาดแล้วจุดนี้ก็เป็นจุดคัดกรอง นะครับ ร่วมด้วยช่วยกับ ช่วยกันด้วย เนี่ยครับ มีสองจุดนะ ถ้าใครมาก็สแกนอะไรด้วย เนี่ยครับ เดินชมผัก นี่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผักอะไร เฮ้ย มะระ มะระขมไหมครับ ไม่ได้เอา <laughs> เดินดูเฉยๆครับ โอ้ นี่อะไรเนี่ย เนี่ยครับ ก็ เป็นอีกแบบ การเลือกซื้อเลือกชม แบบ สไตล์ สไตล์แบบสวัสดีดิ่งสายซิ่งอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาดูส้ม ส้มนี่หวานจริงเปล่าครับ ส้มเนี่ย ชิมได้ไหมอะครับ อืม ครับ ไม่กินครับป้า ครับ
โจ๊กเนี่ยหาโจ๊ก
มีสตรอเบอรี่แล้วนะครับ เนี่ยครับผม สตรอเบอรี่ ใครแวะมาแถวนี้ก็อุดหนุนร้านป้าแกด้วยนะครับ มีส้มมีอะไร มีมะม่วง มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวหรือมะม่วงหวานครับเนี่ย ฮะ ผมอยากกินมะม่วงหวานอ่ะ
มันก็หวาน
หวานเนาะ
เสวยเสวยจะ หวาน
อันนี้มันทำไมมันไม่เขียวครับ มัน มัน มันเหลือง
ไงเนื้ออย่างเงี้ย
<laughs> ครับ เนี่ย เดี๋ยวนะ นะครับ และอันนี้เขาเรียกว่าอะไร น้ำดอกไม้สีทอง เอ อืม ครับ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ครับ อ่า เลือกซื้อเลือกหาตามใจชอบได้ครับ ก็ตลาดก็ถือว่าใหญ่ครับ ตลาด ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้ว แถวในปากน้ำแล้ว แต่ตอนนี้ประมาณ ประมาณบ่ายสองจะบ่ายสามแล้ว ก็คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไม่เย็นเท่าไหร่อ่ะ ก็ถ้าจะมาเย็นๆคนก็อาจจะเยอะ แต่ถ้ามาแบบประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามแบบเนี้ย ก็คนคนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพาไปดูตรง ตรงโซนฝั่งนู้นนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปดูครับ มีกล้วยมีอะไรหลายอย่าง อ่า มาครับมา เดี๋ยวพามาดูตามมาดูครับ หลายอย่าง ข้าวแกง อันนี้เขาเรียกว่าแกงแกะ กว่าจะได้กินต้องแกะก่อน อ่าครับ มา โซน โซนข้างล่าง โซนข้างล่าง โซนนี้ก็จะเป็นโซนหอย นะครับ มีหอยกุ้ง ปลา กุ้ง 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 แล้วก็อะไรอีก มีไข่ หลายอย่างครับ อ่า เดี๋ยวผม อีกรอบนึง เดินพาชมอีกรอบหนึ่งครับ พาชมอีกรอบหนึ่งนะ พาชมอีกรอบหนึ่งครับ
ขาย
ป้าครับนี่หอยอะไรครับเนี่ย
หอยเสียบลูก
หอยเสียบ อ๋อ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ หอยเสียบ
หอยเสียบหนู
อืม
ถุงกี่สิบ
เนี่ยครับ อืม
แล้วนี่มาขายหอยอ่ะ
เนี่ยครับราคา
อืม
ราคาก็ถูกนะครับ ราคา ยี่สิบบาท อุดหนุนป้าด้วยนะครับ
เอาไหมจ๊ะ
ใครที่ว่า ใครที่ผ่านมาตรงปากน้ำก็อุดหนุนป้าด้วยนะครับผม
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรครับ ตรงเนี้ย
อันนี้หอยโข่งทะเลลูก
โอ้โห ตัวใหญ่มากอ่ะ
อ้วน
นะครับ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ้วนอ้วนเนี่ยนะอร่อย
ถ้า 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 ถ้าเป็นตัว ตัวเท่าไหร่ครับ
ขายขายไปโล
อ๋อ ขายเป็นโล
โลร้อยห้าสิบ
อืม
โอ้ยมันอ้วนข้างในมีแต่เนื้อเปลืองบางนิดเดียว
ตัวใหญ่มากเลยครับ ผมขอดู ขอดูได้ไหม จับดูได้ไหมครับ
หอยโข่งทะเลลูก
มันดูดนะครับเดี๋ยวตัวนี้ได้ไหม
อันนี้ออก
ครับผม โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ
เอ่อเนื้อมันหวานปะหอยเนี่ย
อืม อ๋อ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวหาลูกค้าอุดหนุนให้ครับป้า เดี๋ยวหาลูกค้าอุดหนุนให้ ถ้าจะมาก็อยู่ตรงด้านหน้า มาจากทางเซเว่นจะอยู่ด้านหน้านะครับ อุดหนุนป้าแกหน่อยนะครับผม ใครที่ผ่านมา โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลา มีปลาหลายอย่าง มีหอย หอย หอย ก็ แวะผ่านมาก็อุดหนุนอะไรกันด้วยนะครับ <coughs>
เนี่ย แม่ไปหาโจ๊กไม่มีอ่ะ
อืม ไม่มีหรอครับ อ่า
อืมไม่มี เอาอะไรที่กินได้อ่ะอันนั้นก็ต้มก็เป็นต้มเนื้อสิเนื้อกินไหม
อืม เนื้อมันกินไม่ได้ครับ มันแข็ง เขายังไม่ให้ทานนะครับ
ลองลองไปดู
ครับ
ว่ามีอะไรแล้วข้าวแข็งๆข้าวสุกอะไรเงี้ยกินได้ไหม
กินได้ครับ
ไปดูกับข้าวปะ
ก็ถ้ามีเสียงเพลงเข้ามาแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เออ ผมยังไม่ได้ดูดูตรงนี้เลย เดี๋ยวพามาดู พามาชมนี้ มีผลไม้ให้เลือกหลายอย่าง โอ้เดินมาเพิ่งเห็นปู ทำไมปูตัวเล็กจังเลยอ่ะ เอออยากถามอยู่ว่าทำไมเขาต้องหงายท้องขึ้นหน่อย <laughs> ครับก็ หลายอย่างนะครับ แวะชมแวะเลือกกันได้ มะนาว อุ้ยดูมะนาว อืม ยังครับไม่เอา <laughs> ไม่เอาครับ ดูเฉยๆครับ มะนาวถูกนะครับ ยี่สิบบาท ครับ ข้างในก็มีกุ้งแบบข้างในก็มีกุ้งมีอะไรให้เลือกหลายอย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่ แล้วแต่เราจะเลือกซื้อเลือกหาได้ ถ้าจะซื้อเสื้อผ้าต้องโซนนู้น มาโซนนี้ก็ได้ ซื้อเสื้อผ้าเลือกซื้อเสื้อผ้า ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ จากช่องดิ่งสวัสดีครับ เอ้ย ใช่ไหมใช่ป่าวะ จำช่องตัวเองไม่ได้ละ เออ ฝากติดตามช่องด้วย สวัสดีครับ ผมดิ่งสายซิ่งนะครับ ฝากช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ ถ้ากด ถ้าชอบกด ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ทางเราจะลงให้ ขอบคุณครับผม